เอาคุณพระได้มาปกปักรักษา ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขไปทั่วหน้า ตอนนี้ก็จะเริ่มพิธีทางสงฆ์เดี๋ยวจะเพิ่งอ่าน สายทานน้ำใจ จากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติ และที่เคารพทุกคนทุกท่าน ได้เป็นบุญมหาศาล พุทโธแก้ว ธัมโมแก้วสังโฆแก้ว ท่านได้นอบน้อมทำบุญแล้วให้ได้สมใจหมาย พุทธคุณ อานุภาพปกกาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป บัดนี้พิธีอันเป็นมงคลได้เริ่มแล้ว ขอพ่อแก้วแม่แก้วผู้ได้สรรหา อนุโมทนาบุญนะอา จงได้ร่วมด้วยช่วยทำบุญณบัดนี้เอาคนเก็บดอกไม้เด้อ หาคนเก็บดอกไม้ให้หน่อยนะเอาดอกไม้ออก ได้สรรหา วันนี้เป็นวันดีเป็นวันบุญสุดท้ายของญาติโกโหติกา ฉะนั้นพี่ป้าน้าอาที่มาร่วมด้วยช่วยประกอบบุญ เป็นบุญพิธีที่อันบริสุทธิ์ ที่เราชาวพุทธได้สรรหา ได้เป็นบุญกำเนิดแก่เกิดแก่บุญตา เกิดด้วยศรัทธา นิมิตหมายด้วยใจเรา วันนี้เป็นวันสุดท้องน้องสุดที่ เป็นวันดีของพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย วันนี้ท่านจะได้ทำบุญอย่างจิตสบาย อาทุกท่านจงสุขสม ได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกอารมณ์ ขอให้พี่น้องจงสุขสมทุกประการ ทานที่ท่านให้ใจประเสริฐ ทานอันเลิศประเสริฐนั้นเป็นสิ่งที่หมาย สิ่งใดดีสิ่งใดชั่วรู้อยู่แก่ใจกาย สิ่งดีทั้งหลายจงเป็นมงคลอันสมพร สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเม สิทธิกิจจัง สิทธิธัมมัง สิทธิกริยะ ตถาคโต สิทธิราโภ ชโยนิจังสิทธิโภคาจงมีโภคทรัพย์มากมาย เกิดมาเป็นมนุษย์จงเป็นมนุษย์สมบัติ สิทธิพุทธา ให้พระพุทธศาสนาเจริญยิ่ง สิทธิธรรมา ให้ทำคำสอนของพระพุทธองค์ จงยืนยงไปครบห้าพันปี สิทธิลาพัง ให้มีราบกันทุกคนหน้า สิทธิสังฆามหาราพัง จงมีราบอันประเสริฐเกิดมีแด่ท่านทั้งหลาย สิทธิกิจจังเป็นกิจเราทั้งหลายสิทธิธรรมัง ได้ฟังธรรมของพระองค์ทรงเจริญยิ่ง ได้เป็นสิ่งมหาศาล นะครับสิทธิการิยะตถาคโตอันทานาน ดูกระท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันศรีมหาบุญ วันที่คุณแก้วได้อะไรหา ได้เป็นบุญได้เกิดเป็นศรัทธา ขอให้พี่ป้าน้าอาที่ร่วมด้วยช่วยทำทาน งานนี้เป็นงานเลิศประเสริฐนัก ท่านที่มีใจรักได้สรรหา ถ้าหากไม่มีจิตไม่มีวิญญาณไม่มีใจเป็นศรัทธา ก็ไม่อาจจะคณนาเรื่องได้ในใจบุญ ร่วมด้วยช่วยกัน อรหังสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้กล่าวเล่าในให้เราขาน ศรัทธาเกิดมีแก่การ กาลทานครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีงาม เทโวโลหณะ ท่านได้จัดว่าเป็นพระมหาศาล เทโวหณะไปส่ง อิติปิโสได้มองได้เห็นได้สรรหา พุทธคุณเกิดขึ้นด้วยจิตอันเป็นศรัทธา ธรรมคุณตามมาดังสนองต้องใจคน อันพระสงฆ์ผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้คุณพี่ป้าน้าอาที่มาร่วมด้วยช่วยทำทาน พุทโธมีสติธัมโมมีสติสังโฆมีสติณที่นี้เป็นสิ่งเป้าหมาย พุทโธสติจงตั้งสำรวมกายใจ ท่านทั้งหลายที่ใส่บาตรขอจงตั้งสติให้มันมั่น ตั้งขันให้เป็นประเสริฐแล้วเปิดประตูใจ ใจเป็นทาน ใจละกุศลใจให้เป็นกุศล บุญนั้นก็จะตามมาที่ บุญดีก็จะได้ตามหาตักน้อยๆนะครับพระคุณเจ้ามาก อาจจะไม่พอนะครับ พระคุณเจ้ายังเหลือเยอะนะครับ วันนี้ทำในบุญในหมู่สงฆ์หมู่มาก มหาใดใช่ประเสริฐ มหาใดท่านเปิดเป็นกุศลหนา มหาใดได้กุศลที่เกิดมา ขอทวยเทพเทวาจงคุ้มครองสนองตน สิทธิพุท ทาลาภจงเกิดขึ้นบทจงเกิดขึ้นแก่วัดแก่วา แก่ศาสนาพุทธบริษัทสี่ มีพระภิกษุสงฆ์มีเป็นสิ่งที่เป็นมงคล ด้วยบุญนี้ด้วยทานนี้ ด้วยจิตใจอันนี้ ด้วยการให้นี้นะครับ จงได้เกิดขึ้น เอา อันนี้ไปใส่ให้จักน้อยแน่นะ บ่ได้ใส่ไปที่ใส่พระให้แน่ ไปเทเลยใส่องค์ไหนองค์หนึ่งก็ได้ ยกเลยไปเทใส่จวดเดียวเลย ครับเอออธิวัต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาองค์ไหนก็ได้ในบุญมัด
ขยับได้
อย่าใส่แต่องค์เท่าๆเด้อที่ท้ายบ่ไหว เอาองค์หนุ่มๆจังหน่อยเออเทเต็มเลยเออ เออโทษโทษปฏิวัติ อ้าวขอบคุณพี่น้อง อ่าคนที่ทองท่านหาเด้อปฏิวัติเป็นภาษาลาวว่าหันว่าเป็นภาษาไทย ใจปรารถนาบุญจังได้ห่วงมาทั้งที จิตใจมีจังได้มาพอเห็นกันทุกบาทยาง จิตใจมากล้นจึงได้ทำกุศลสร้างร่วมกัน เฮ็ดบุญเมื่อนี้แล้วนั่นจงพบแต่ความสุขใส สิ่งใดจะเป็นมงคลให้อวยสนองตามคน บุญกุศลจงหนุนช่วยความรวยจงมีพอเด้อ ให้มีความสุขมากล้นเสมอด้ามดอกดังกัน ท่านเข่าท่านน้ำดอกไม้ธูปเทียนหอม ท่านทั้งเงินทั้งทองให้หักหอมทอดตุ้ม ให้ซุ้มเฮ้าเจ้าท่านเกิดชาติใด ให้มีแต่ความสุขสำราญสดชื่น ให้เป็นมีให้เป็นผู้มีเงินแสนให้เป็นผู้มีเงินหมื่นให้เป็นผู้มีเงินล้านเสมอด้ามดอกดังกัน กระเป๋าพวกเจ้านั่นก็ให้เต็มตึงคือเดิม ให้กลับเข้ากระเป๋าครูสุคนเดินเงินเจ้า
เข้าไปเอารูปในนี้ก็ได้
กลับเข้าไปท่านมาเป็นร้อยให้กลับไปเป็นหมื่น ท่านมาเป็นพันจังสี่ให้เป็นให้กลับขึ้นเป็นล้านอยู่กอง ขอให้พี่น้องพบแต่พระพรชัย ไปทางไหนให้พบแต่ความสุขสง่างามคือป่านเต็ม สาธุแม่ เห็นพบให้แนมน้ำฝน เกิดเป็นคนให้มีแต่คนตา เฮ็ดอันใด ก็ให้มีบุญให้มีวาสนา อย่าสะตกตำถอยคือพ่อนข่อยกาวอวย อย่าเป็นคือฟ้าห้องสวยความรวยให้มีมังเด้อ เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ลาบลื่นขึ้นมือให้อยู่ดี พี่น้องทำบุญแล้วจังซี่ก็จะเฝ้ากลับบ้านเด้อ หมายปัจจัยอาหารเพี้ยนกินข้าวกินน้ำน้ำกันสะก่อน จะคอยเมื่อบ้านเมื่อเฮือนนะครับเนาะ นอกจากว่าผู้เพิ่นยากนะ ผู้เพิ่นยากแต่ว่าเอาเอาเอาไป โลดละแม่นเออ แม่น เอา เอากรรมการอยู่ใส่มาจดซื้อให้แน่เนี่ยเพิ่นมาทำบุญเออมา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 เออ พี่น้องว่าท่านได้ทำบุญก็มาทำได้ตอนนี้เด้อนะ พอได้บกเถิงหาดพอได้ขาดเขินบ้างเฮ็ดหยังก็ให้ลาบลูกนะ เฮ็ดหยังก็ให้สดให้ซื่นนี่สตุ้งสตังทำหยังสั่งหยังก็ให้เพียงแก้วก็ซอยกัน กำนันก็ซอยลูกบ้าน ผมไปเห็นอบต อยู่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 ตำบลพุ่น นายกเสิร์ฟกับข้าวเสยพุ่นนะห่วยโอ้ ครับ กลับแล้วทีเอาไปกินข้าวแล้วกันก่อนบ่ ยากอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆโมทนาบุญนำเด้อ เออคุณบอกประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลนากลางเออ อ่ะ พ่อใหญ่บ้านกำนันซอยกันได้เบิดครับเขาเรียกว่าความสามัคคีคือพลังนะครับเนาะ บ่ต้องห่วงว่าเป็นกำนันดอกมือนี้มือนี้เป็นกำนันขวัญใจประชาชนนะครับเฮ็ดซอยกัน เออ ผมไปบ้านเอ่อ สวนหมาก นายกย่างเสิร์ฟเขาให้หมูกินเซ่เจ้าของกินที่หลังก็ได้ดอกจักได้เขาก็จงว่าให้สำรับหนึ่งแล้ววะ โอ้ยมีเท่านี้เหรอเว้ย เอาดีใจดีใจครับซอยกันได้ ซอยกันเฮ็ดซอยกันหาซอยกันสั่งซอยกันทำนี่แหละเพิ่นว่าบุญนำมาวาสนานำชูบุญอยู่นำทรัพย์บุญหักนำหา บุญเทวดานำส่งเด้อมื้อนี้นะ เอาพี่น้องตักบาตรแล้วพลคนก็กลับบ้านนะครับก็บ่ว่าดอกแต่ถ้าเราคนพออยู่ได้ก็อยู่นำกันได้เด้อ พี่น้องเฮาเจ้าขาก็ได้ เออ ถวายภัตตาหารเพลนะครับ เรื่องอาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญเด้นะ ไปทางไหนให้กินข้าวกินปลา เฮ็ดหยังให้หาน้ำเพิ่นเพิ่นว่า เข้าเมืองตาลิวให้เจ้าลิวตาตามว่าซั่นเออ เข้าเมืองตางามให้ตางามน้ำเพิ่นเฮ็ดหยังก็อีได้ยังใจว่าซั่นอ้าว โอ้จะเป็นถูกใจหลายมื้อนี้พี่น้องก็หลายเด้ ว่าสิบ่มีพัดหนาครับว่าสิบ่มีพี่น้องมากกับผัดเก่งบัด ผู้ใดก็อยากได้บุญสุดท้องน้องสุดท้ายเด้นะ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญผู้ใดก็อยากเฮ็ดทาน เอาน้ำมันจะจะกลับเลยที คือฟ้าวแท้ย้ายสิกลับเลยสบ สิกลับเลยที โอ้น้ำมันก็จะกลับ จะกลับเลยที เออกินข้าวกันค่อยกลับเอาหัวใจภาษาจะกลับเลยที ว้าย อยากจะกลับไว้พนั พี่น้องบ้านน้องบอน <laughs> ที่กลับเรามาเอา พี่น้องบ้านน้องเวทที่กลับของเขาอยู่ไม่ใช่เพิ่งที่กลับเดียว โอ้ไหวใช่ไหม เตี้ย เอามาว่ากันมาว่ากันครับครับครับ บ้านไหน โอ้ยสุดที่นี่นะครับพี่น้อง เบิ้ลบุญแก้วบุญเหลือบุญมากนะครับบุญพอลำบากบ่ได้มีเหรียญแจกดอกเด้อ บ้านหนองตะไก้บ่มีเหรียญหลวงพ่อ ครับ พ่อโมดจะกินข้าวก้อยกลับเด้อ กินข้าวก้อนใส่แม่บ้านอยู่ใส่ล่ะ จะไปจะไปย่างใต้หมองมื่น อ้าวขออนุญาตเลยนะ ขอบคุณขอบคุณครับ คุณพ่อมาโนดไวยวัฒยากรวัดนากลาง เอาหลวนกันที่กลับดิ ว้าวโอ้ยเอาหลวนกันที่กลับเบิด มาเย็นกันที่กลับเขาอยู่น่ะ เอา อาเชียนจะสั่น เอาไปทางหน้า อ่าพอได้พ่ออยู่ได้อยู่ การนำพา พี่น้องได้ มาพร้อมเพรียงเพียงตา บ่ว่าจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกลบ้านผู้ใด ก็ตามแต่ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเจ้าภาพ ได้ มาร่วมทำบุญบริจาคเหรียญที่ต่างๆในห้อง ว่าได้จักหมื่นกองอำนวยการพวกข้าวนี่ บ่เอาน้อยหมื่นเอาหลายหมื่นอยู่นะครับ ได้บุญบุญคุณท่องกันยังบอกบุญ นะครับ เป็นจำนวนได้เริ่มดนตรีกระได สมเพราะเขาฟ้องใจเลยเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้สมเพราะมันมวนแต่เพราะเขาฟ้องใจเลย พี่น้องอยากเบิ่งหมอลำวันที่เท่าไหร่กันบ้างนะ วันที่สามสิบพฤศจิกา ที่สนามโรงเรียนนาใหญ่นะครับ หมอลำคณะสารเล่าพัฒนาเออ เฮ้ยมวนขนาดนี้ อยากแฟนเอ้ยแฟนสาวผู้มีนอกใจบ้างลืมน้องนางพ่อไป ปัจจุบันนี้เหมือนเราบ่น้องขันไฟนี่ก็ยังจับอยู่มาได้ ถูกสมัย ไปฟังหมอลำสั้นเล่ากันด้วยเท่านั้น
เลยเลยเลย
ไม่หวังเป็นทาง เออ เป็นนักเอกเก่าเด้อว่าท่านดูแลเด้อ เบิ่งแล้วยางก็ฮู้ได้อยู่ เออเป็นนักเอกเด้อเก่าเด้อมันธรรมดาเด้อ เออเพิ่นเป็นนักเอกเก่าเพิ่นก็ฮู้จักว่ายางเด้ ยางยางยางก็เขาทาบ่ได้เป็นนักเอกเด้ มันต้องยากยากโยกมันต้องสั่นยางเอาเลยพี่น้อง ยางดำไม่หาของเขามันยางเอาเนาะ บ้านนั้นไงเพิ่นได้ เข้าจักตันก่อน เก้าร้อยกิโล บ้านนักการโอ้โหหลายพูดนักผู้ใดคือว่า บ้านนักการ แม่ เวลามันถ่ายรูปมาที่ดี
อยากออกเพจใช่ไหม เดี๋ยวไปเอาในเพจอ่ะเดี๋ยวไปเอาในเพจเดี๋ยวลงให้
บอกให้เฮ็ดบุญบ้านนักการบ่แม่นเฮ็ดบุญนอกตะไคร้คุณบอกโอ้ยให้เฮ็ดน้ำแน่ผู้เฒ่าไปบ่ได้หรอก เอาฝากมาผมก็รับมา จะไปซื้อเรากินในรถกระโดดว่าอันกินโลกมันไม่อยากเอา อ้าวเลยตั้งบ้านบอกเอาเลยไปต้นเลย นี่แหละครับเพิ่นว่า ท่านแม่นใจเห็นแล้วใจเย็นจังน้ำสางใจกว้างกว่าน้ำโขง ใจประสงค์ที่ท่านแล้วอยู่ไกลปานไหนก็ฝากมาคือเก่า ใจประสงค์ที่ทำบุญทำเอากับฝากมาวัดหลวงตา เพราะว่าที่ทางเหนือทางใต้คือวัดเดียวกันหมด จังซั่นล่ะครับ ใจสันติสุขเด้อผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ เออว่ากันซื้อดอก ว่าถ้าจะขาดหลัง ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทางใต้ที่ผมเนี่ยทางคุณกับน้อยนะครับพี่น้องเออ
ทำไมหน้าแดงนะฝนตก เออร้อนเนี่ย
แล้วก็
โอ